พระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ
ราช ณ ห้องรัตนจันทสรวรคุรุ
วันนี้เวลา 15:55 น.
วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
มหารัชมังคลาจารย์นามเดิมว่าช่วง
นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรี
สุขประเสริฐเกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม
เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพ
2568 สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดบาดาลวัดสังฆราชา
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ และอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
และได้บรรพชาขณะอายุ 14 ปี
ณ ห้องรัตนจันทสร
ต่อมาได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำ
วรคุรุ วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ
วันที่ 6 และ
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นามเดิมว่าช่วงสุขประเสริฐเกิดเมื่อวันที่
จึงสอบพระปริยัติธรรม ถึงว่าเรียน
26 สิงหาคม 2468 ที่จังหวัดสมุทรปราการ
และ เรียน วัด นักเรียนวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่
จากนั้นได้ศึกษาที่วัดปากน้ำ
4 จากโรงเรียนประชาบาลวัดสังฆราชา
และได้บรรลุ
และได้บรรพชาขณะอายุ 14 ปี
เจ้าอาวาสตั้งแต่ปี 2508
ต่อมาได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำ
ถึงมรณภาพ จึงได้สร้างคุณูปการทั้งงานปกครองงานการศึกษา
ด้วยความขยันตั้งใจศึกษา และปฏิบัติสมถวิปัสสนา
งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในต่างประเทศ
จึงสอบพระปริยัติธรรม สอบนักธรรมได้โดยลำดับ
และมอบหมายให้นำมาดำเนินกิจการอาทิ
และสอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคจากสำนักเรียนวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะตำบลเหนือ
หลังจากนั้นได้สานต่องานที่วัดปากน้ำ
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี
ระหว่างปี 2508 ถึง 2560
2508 จวบจนมรณภาพ ซึ่งได้สร้างคุณูปการทั้งงานปกครอง
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
งานการศึกษา
นามเดิมว่าบุญมีเกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม
งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ จนได้รับมอบหมาย
ที่ จังหวัดสมุทรปราการ
ให้ทำงานในตำแหน่งสำคัญอาทิ
สุราษฎร์ธานี
กรรมการมหาเถรสมาคม
และปัจจุบัน
เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ และผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ผู้ที่รองประธานองค์การ ราช
ระหว่างปี 2557 ถึง 2560
สมเด็จเจ้าฟ้า กรราชนาวีโปรดให้